สั่งชาโกโก้ร้อนนะครับเป็นรูปเจ้าหมาฮาชินะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงฟาร์มสเตย์ญี่ปุ่นที่เชียงใหม่กันแล้วนะครับ Morifarm ครับผมที่นี่นะเป็นฟาร์มสเตย์ชิคๆแบบญี่ปุ่นเลยแค่เข้ามาถึงเนี่ยก็ได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้ววันนี้เราพักกันที่บ้าน cottage ครับนี่เลยครับบ้านที่เราพักนี่ด้านหลังเรานี่เองจะบอกว่าบรรยากาศบ้านนี่แบบว่าสวยงามมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆแล้วบรรยากาศที่นี่นะครับเป็นธรรมชาติสุดๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันดีกว่าว่าจะสวยงามและก็ได้บรรยากาศ feel ของญี่ปุ่นขนาดไหนครับไปกันชู จะบอกว่าบ้าน cottage ที่เราพักนะครับมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยโหแค่เข้ามาด้านหน้านี่ก็แบบเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นแล้วอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า โอ้โหภายในนี่แบบว่าชิคๆมากเลยเนี่ยสุดยอด คือมีความคูลสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ดูดิห้องน้ำมีความชิคมากมีความคูลสุดๆเลยอ่ะโอ้โหแค่ทางเดินเข้ามาก็สุดยอดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของบ้านกันปะ และตอนนี้นะครับเราก็จะขึ้นไปชมบรรยากาศคาเฟ่ด้านบนกันครับออกจากบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะระยะทางเดินก็ค่อนข้างไกลเลยนะครับนู่นวันนี้นะเราสั่งหมูกระทะด้วยซึ่งหมูกระทะที่นี่นะ พี่เขาบอกว่าเขาจะหมักแบบสดๆเลยซึ่งเป็นแบบเมนู signature นะครับที่ไม่ว่าใครมาที่นี่ก็ต้องมาทานนะและอีกหนึ่งอย่างก็คือข้าวผัดกิมจิเดินขึ้นไปด้านบนกันครับผมไป และนี่นะครับบ้านหลองข้าวครับ ถ้ามากันหลายคนก็นี่เลยครับ บ้านหลองข้าวสวยงาม ตรงข้ามบ้านหลองข้าวนี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเรียวกังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า โอเคครับ และถัดจากบ้านหลองข้าวนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเรียวกังนะครับ บ้านแท้ๆสไตล์ญี่ปุ่นนะ ที่ข้างในมีทั้งอ่างออนเซ็นมีทั้งเสื่อปูเสื่อนอนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับผมปะ โอ้โห ห้องด้านในนี่คือแบบ ได้ feel ความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับ อ่างให้แช่ออนเซ็นด้วย ดูดิ มีโต๊ะ มีระเบียงนอกชานให้ด้วยนะครับ มันคือ feeling ความเป็นญี่ปุ่นล้วนๆเลย ก็ที่นี่นะคะบ้านเรียวกังเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่เต็มเร็วที่สุดของทุกหลังเลยครับ โอเคครับ คือมันดีงามมากๆเลยครับ FarmStay สุดชิคเลย โอเคปะเดี๋ยวขึ้นไปทานข้าวด้านบนกันครับผม ไปกันชอบวันนี้เราจองโต๊ะที่เป็นโซนกระจกนะครับ นี่บรรยากาศแบบดีงามมาก แต่ว่าระหว่างทางก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปนู่นครับ โซนนู้นห้องเล็กๆตรงนู้นนะครับ เป็นโซนที่เราจองไว้ คือคิดค่าบริการ 100 บาทครับผมในการนั่งทานอาหารในห้องกระจกเนาะโอเคไปกัน ห้องอาหารที่เราจองไว้นะครับ นี่มีความแบบ private สุดๆครับ นี่เซตหมูกระทะที่เราจองไว้นะครับเขาก็จะจัดไว้ให้เราเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราขอตัวไปทานหมูกระทะก่อนนะครับ โอเค และนี่นะครับเมนูหมูกระทะของเรา นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งนะครับ คือข้าวผัดกิมจิ แต่ว่าต้องรอของก่อน ตอนนี้แม่ครัวกำลังทำอยู่ โอเคครับ และนี่นะครับเมนูข้าวผัดกิมจินี่เราได้มาแล้วโหมาเป็นแบบเซตแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าข้าวผัดกิมจิของเราที่สั่งมาจะอร่อยขนาดไหนนี่มาเป็นถ้วยแบบนี้เลย ต้องมาลองชิมกันดู อร่อยอร่อยอร่อยจริงนี่เขามีซุปมาให้เราด้วย เฮ้ยให้ feel เหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มากินหมูกระทะกันต่อนี่ บอกเลยว่าน้ำซุปเขานี่แบบว่าเข้มข้นมากน้ำจิ้มก็แซ่บเวอร์และบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่นะครับโอ้โหอากาศเย็นสบายมากๆเลยสายลมเอื่อยๆพัดดีงามครับผมจะได้คืนนี้ดาว ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะอุณหภูมิที่นี่นะคะประมาณ18องศาได้นี่ครับและด้านหลังที่บ้านเราไว้เดี๋ยวรอดูบรรยากาศพรุ่งนี้นะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างส่วนวันนี้ bye bye ราตรีสวัสดิ์
You got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go.
เราก็ตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศวิวทิวเขาแบบว่าธรรมชาติมากๆนะทิวเขาทุ่งดอกไม้นี่แล้วก็หมอก แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะไปทานอาหารเช้ากันวันนี้เราสั่งเซตปลาซาบะไว้ครับผมอาหารที่นี่นะครับก็คือเขาจะจัดเป็นเซตให้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทานแบบไหนเนาะก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อย โอ้แต่บรรยากาศดีมากๆเลยโอเคปะเดี๋ยวเราขึ้นไปทานข้าวกันแล้วก็อาจจะไปเจอน้องหมาอยู่ด้านบนไม่รู้ว่าวันนี้น้องหมาจะได้ลงมาหรือเปล่านะเพราะว่าฝนมันกำลังตกปล่อยๆอยู่ปะขึ้นไปข้างบนกัน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องอาหารเรียบร้อยแล้วนั่งรอเซตปลาซาบะนะครับเราสั่งชาโกโก้ร้อนนะครับเป็นรูปเจ้าหมาฮาชินะครับฮาชิออนเซ็นนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็กำลังรอคิวนะครับถ่ายรูปกับน้องหมาที่เป็นไอคอนของที่นี่เลยนะชื่อฮาชิกับมิกิจังนะครับ นี่แล้วตอนนี้นะครับ เราก็จะมาถ่ายรูปน้องหมาที่หน้าบ้านของเราแล้วครับ นี่เราจะต้องได้มุมแบบนี้เลย
คาเฟ่เชิญข้างบนนะครับ
และที่นี่นะครับก็เป็นประสบการณ์การนอนฟาร์มสเตย์แบบญี่ปุ่นครั้งแรกของเราเลยจริงๆนะเนี่ย บอกเลยว่าเราไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นมาใกล้ๆอ่ะแค่เชียงใหม่เองแกจะบอกให้ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ กับน้องหมา2ตัว คือเจ้าฮาชิกับเจ้ามิกิ โอ้โห น่ารักมากกับบรรยากาศ feel ญี่ปุ่นได้ถ่ายรูปกับน้องหมานู่นนี่นั่น แรกเริ่มเลยดีกว่า เพราะว่ามาถึงเนี่ยเข้าบ้าน cottage ปุ๊บน้องแมวที่ชื่อเนโกะเนี่ยรอรับอยู่หน้าบ้านเลย คือน้องนอนอยู่ของน้องนั่นแหละเนาะก็คือถ้าเกิดใครอยากมาที่นี่นะ แบบมันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติมากๆนะคะเตรียม prop เตรียมอะไรมาให้เรียบร้อยมาถ่ายรูปกันแบบชิลๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ แล้วรอดูกันว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ เพราะเราเชื่อว่าการเที่ยวทำให้เราลืมเรื่องราวความไม่สบายใจบางอย่างนะครับ ไปชั่วระยะหนึ่ง โอเค แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับอาริงาโตโกไซมัสบ๊ายบาย